น้องเดียจะไปไหนจักรยานนี้สวยจังเลยจะไปไหนไปเร็วเร็วปั่นเร็ว ปั่นไปปั่นไปปั่นไป ปั่นไปปั่นไป ปั่นไป กำลังมือใหม่หัดขับมือใหม่หัดขี่กระดึบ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  ไปเร็ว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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้โหฟรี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  ฟรีฟรี ถึงแยกแล้วถึงแยกแล้วดูสิดูสิ เดี๋ยวดูรถก่อนดูรถซ้ายดูรถขวาก่อนดูรถซ้าย ดูรถขวาก่อนไปตรงไปตรงไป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 เร็ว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  ออกถนนใหญ่ดูรถก่อนนะคะเด็กๆดูรถก่อนนะคะเราข้ามถนน ไปไปไปเร็ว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  เร็ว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 
นี่
เร็ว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 จะพาไปซื้อขนมซื้อขนม
กินด้วย
จะพาไปซื้อขนมเร็ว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 
กินนมกับน้องเดียดีกว่า
ดูแก๊งจักรยานแก๊งจักรยานดูสิแก๊งจักรยาน
มานี่
มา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  มามามา
นี่
มาเร็วมาเร็วมา มาแม่มาแม่
ไม่ค่ะ
มาเร็วเร็วมาเร็วเร็วมา น้องเดีย น้องเดีย
ลุงเดียมานี่ ลุงเดียเอาขนมห่อหนึ่งด้วย เอาขนม
คนละห่อ ไปเอามา
จะซื้อน้ำ ลุงเดียหนูจะซื้อน้ำกิน ลุงเดีย
ไหนไหนดูซิได้ขนมอะไรดูซิโอ้ได้ขนมแล้วนี่ไงได้ขนมแล้วกลับบ้านเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ค่ะ เดี๋ยว
เลี้ยวเอาพี่เฟิร์ส
กลับบ้าน
นำทางกลับบ้านเร็ว ให้พี่เฟิร์สพากลับบ้านเร็วเร็วเลี้ยว ดูรถก่อนข้ามถนนดูรถก่อนมีรถมาไหมสี่แยก
ไว้นับ มาถือเองก็ได้มา เอามา เอามา ไม่เอานี่เอานี่
ไปไปไปแม่ ไปพี่เฟิร์ส นำหน้าให้พาน้องให้น้องตาม มาเร็วมาเร็ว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 ปั่นเร็ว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 วางแล้วรถมีรถแล้วแล้วมองซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวาไม่มีรถไป
มันนอน
ไปเร็ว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 ข้ามข้ามข้าม
บอก ไปแล้วเอาไง
ข้ามเลยไปเร็วเร็ว
หนูก็ทำแบบนี้
มองไปตรงๆลูกไปตรงๆไปตรงๆไปทางนู้นไปมองถนนนู่นๆไปหาพี่เฟิร์สไปหาพี่เฟิร์ส ไปหาพี่เฟิร์สไป
ไปเข้าใจว่า
ไปหาพี่เฟิร์ส เร็ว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  เร็ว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 ปั่นมาปั่นมา บึนบึนโอ้ฟรีฟรีฟรี เอาฟรีฟรี เอาไปไปไปพ่อช่วยพ่อช่วย ไป ไป
ไม่เอาอะไร
เร็วไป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 เร็ว เร็ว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  ถีบมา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  เร็วเร็วเร็วถีบไปเร็ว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 ไปเร็ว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  เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วนกเก่งแล้ว เก่งแล้วเก่งแล้ว โอ้เก่งแล้วจะถึงบ้านแล้วลูก มาเร็วเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วมาเร็วเร็ว มาเร็ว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 มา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  มาเร็วเร็วจะถึงบ้านแล้วเร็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 ว ไปไปไปตามพี่เฟิร์สไปตามพี่เฟิร์สมา มา เย้เฮ้ถึงบ้านแล้ว ขึ้นได้ไหมเนี่ย
กลับมาแล้ว
ไหน bye bye ก่อน bye bye เพื่อนๆก่อนเร็วๆถึงบ้านแล้ว bye bye ก่อน bye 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 ก่อนเด้อน้องเดีย bye bye ก่อน